สวัสดีคุณ FC ช่องปอนพี่สาวลุงพลนะคะ ก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวป้าพาคุณ FC นะคะ เดินดูรอบนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะกลับแล้ว เพราะว่า5 โมงกว่าแล้วนะคะ กลับถึงบ้านก็คงจะมืดค่ำเนาะค่ะเนาะ ลุงจิม ลุงจิม
เทวันนี้
ชอบเหี่ยวๆนะ
ลุงจิม ยังไม่มีใครโทรมาเลยนะ
ใช่เหรอ
ยัง หนูดูแล้ว
วันหลังป้า
ไม่เข้าไม่มืด
ให้เขาเขียนเบอร์โทรมา
ห้องไปเลยอ่ะ
หนูดูแล้วไม่มีใครเลยลุง
ป้าเมื่อกี้
จ้า
หนูยกมือขอปู่ให้พัดไปทางนู้น
มันจะมามืดเลย
อ่ะเพราะว่าหนูกลัวเป็นเหมือนเมื่อวานไง
ล่ำเหรอ
ไม่ลงเม็ดจริง ๆ เลยนะ เออ
ศักดิ์สิทธิ์
มืดมืดมาน่ากลัวมากเลยนะ เอออภินิหารเนาะ
อันนี้นี่พี่เฟื่องเข้าใส่
อภินิหารเราขอพรจากองค์ปู่ไม่ให้ฝนตกวันนี้ เหมือนจริง ๆ นะคะ ทุกคน
ไม่อันนี้จริง
ใช่ค่ะป้าออนก็ว่า โอ้ยลงป้อแปะป้อแปะแล้วแต่
พี่มาจากบ้านแล้ว
ก็หายแวบไปเลยนะคะ
ต่อไง
ดูสิ
แล้วก็
ดูสิ
ไปตามที่
ร้อย
ดูสิกันยังก่อน
ไปเยี่ยมแอววันไปเถอะไปใส่ไปพี่แอนฟังพี่
มาจะคนล่ะ มาจะคนล่ะมือนี่แอดมินเจ้าป้าแตน
ลายหลักค่ะ
แอดมินมีจะคนสามบ่
ฝากหน่อยนะครับ
จ้า มาสามคนบ่แอดมินน่ะ
มาสี่คน
สี่คนบ่จ้าอ๋อ
สี่คนขับรถ
อ๋อ
เยอะในละคุณ
ใช้ผู้ใดขับรถ
แน่
อ๋อโอ้ผู้นั่นเนาะโอ้เพิ่นนอนบ่ได้แท้สัมพ่อจังบ่เห็นเพิ่น
แน่
อืม
ลุงบอกให้ไปนอนอยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีเดิน
รถปูโทรมาเหรอ
อืม
มองเท่ขั้นไหนเท่มองไหน
เทบ้านคอยแล้ว
มาแล้ว
บ่
เทไง
เท่มันนี่บ่
เทมานี่สองคิวตรงนี้เทของแอดชิดแล้วก็เทของพี่ไทยบ้านนอก แล้วก็ติดกระจกบานเลื่อนบ้านแอนแล้วก็ติดหน้าต่าง แล้วก็ขึ้นฝ้า
อ๋อ ก็เสร็จใช่ไหม
เยอะ
ก็เสร็จใช่ไหม
มันเต็มเหล็กใช่ไหม
ใกล้ใกล้หรือยัง ใกล้หรือยังคะบ้าน
ใกล้หรือยัง
ใกล้แล้ว
ถามว่าใกล้ยังต้องถามว่าใกล้หมดหรือยัง
ใช่ค่ะ ใกล้เสร็จหรือยังป้าออนถามว่าใกล้เสร็จหรือยัง
บอกว่า แหะกระเป๋านะเริ่มใกล้แห้งแล้วยังต้องถามอย่างนี้ก่อน
ค่อยทำบ้านจนค่อยป่วยเลยอ่ะหมดเลยอ่ะ
1708
หมดดี
25
เหลือน้อย
เดี๋ยวเราดังเลยสิล่ะ
คือทำไม
ก็ดีเนาะใครว่าเอาเครื่อง
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
ทำไมมันดีอย่างนี้อ่ะ
เป็นด้วยแรงอธิษฐานนะคะ ไม่ให้ฝนตกนะคะ ขอพรจากองค์ปู่นะคะ ตอนแรกๆก็มืดมานะคะ ทีนี้ก็ ไม่มีเลยนะคะเปาะแปะมาแค่โดนหน้าป้าออนแค่ 2-3 เม็ดนะคะ ก็ หยุดเลยนะคะ ทุกคน เป็นด่างที่ ขอไว้นะคะ นี่ก็บ้านของคุณต้านะคะ เดี๋ยวป้าออนพาคุณ FC มาดูนะคะ ก่อนกลับนะคะมาดู อัปเดตนะคะ ทุกหลังคานะคะ ทุกหลังนะคะ บ้านนะคะที่กำลังปลูกนะคะ
ข้างหลังกันสิเจอดัก โอ้ยเจ้าก็จะมาได้โดนร้ายกว่ากับแมวทองอยู่
อันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ย
อันบ่พาบ่ไม่ยังเฮ็ดกันนะป่ะ
บ่ มันอีหยังล่ะ
อันเขาเจ้าอึดเวียกมาตอกไม้เหรียญอยู่นี่ไหม
บ่
ตอกลอยลอยลอยอยู่นี่
บ่ แล้วมันสิกลายเป็นอีหยังล่ะวันนี้ตอกเหรียญนั่น
ตอกเหรียญกันสิกลายเป็นวัดเทพ
อันนี้เขาตีกันเลยเนาะ
แล้วแต่ครับเอาเสมอกันก็เลยได้กันเลยครับผม ครับผม
มองนี่เป็นของไผ่
ลุงพันธุ์ครับ
อ๋อ
เพื่อนครับผม
โอ้ยดีใจนำเด้อลุงพันธุ์ ดีใจนำเด้อค่ะ
เราบ่ได้ยินเราหูหนวกครับ
บ่ ว่าอยู่
บางเว่าปานนี้เราก็บ่ได้ยินเนี่ย นี่ครับผมก็เป็นน้องโอ้น้องก้าวนะครับผม
แล้วล็อกตรงนั้นน่ะของใครคะ
อันนั้นของป้าฟื้นครับ
อ๋อ
หลังน้องก็ของลุงจิมนะครับ
อ๋อ เป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ
พอฟื้นแล้วท่านได้ว่างมาเห็ดอยู่
อ๋อ
เล่าค่าลูกไส้เล่าอยู่
อ๋อ ดีขึ้นหรือยังบ่เนี่ย
จังหวะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นของลุงพันธุ์นะคะ
เอามานี่ละแล้วจะก่อบล็อกเอา แล้วมันก็เป็นแท็กซี่อ่ะ
ถ้าผมขอแนะนำเด้อ ถ้าเจ้าเฮ็ดร่องไว้มันก็จะเป็นร่องน้ำไหล ถ้าเจ้าไปเฮ็ดร่องไว้มันก็สิผู้ใดสูงผู้ใดต่ำมันสิไหลหากัน เพราะว่าพวกเจ้าเฮ็ดเฮือนติดพื้น
อืม
เป็นร่องน้ำไว้จักหน่อยเนาะ
เอาแบบว่างโลดเฮ็ดร่องน้ำไว้นั่น
เดี๋ยวก็ตีกัน
หมายความว่า สรุปว่าไง
สรุปแล้ว
ทำเป็นร่องไว้สัก
ตรงนี้ก็เป็นของพ่อฟื้นนะคะ ล็อกนี้นะคะ นี่ก็เป็นของลุงจิมมี่นะคะ ลุงจิมมี่
คือลุงพันธุ์ก็ตีแบบไว้เลยนี่ก็วางไว้นี่แล้วก็พอที่ตอกไม้ได้แล้วตอกไม้ออกแล้วจะได้ยกแบบได้ไง เข้าใจป่ะแต่ถ้าลุงพันธุ์เอาแบบมาติดลุงพันธุ์ก็จะยกแบบออกไม่ได้
นี่ก็เป็นบ้านของน้อง แอนนะคะแอดแอนนะคะนี่นะคะ ที่มุงหลังคาเนี่ยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล็อกถัดไปนี่ก็ของแอดชิดนะคะแอดชิดนะคะนี่ค่ะ สีชมพูเนาะก็เป็นของ แอดชัยนะคะแล้วก็แอดน้องมนนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้าออนก็พาเลาะดูนะคะก่อนกลับ อ้าวนิกกี้ไปเที่ยวไหนมานิกกี้เอ้ยไปเที่ยวไหนมา นิกกี้ไปเที่ยวไหนมาลูกฮะ มานี่เลยมานี่เลยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ไปเที่ยวไหนมาลูกไปเที่ยวไหนมาไปเที่ยวไหนมาฮะ ไปเที่ยวไหนมาโอ้โห หวายทำท่าดูสิ โอ้มีรอยด้วยนะคะคุณ FC นิกกี้นะคะว้าย นิกกี้ โอ้โหจ้า
นี่ครับ
ทำไมขับรถเร็วจังเลยหมาก็นิกกี้โดน กระโดดใส่เมื่อตะกี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นป้าออนตกใจนะคะนิกกี้กระโดดใส่มอไซค์นะคะเมื่อตะกี้เนี่ย โอ้ยเมื่อยน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วล็อกตรงนี้ล่ะเป็นของใครเนี่ย
อันนี้ของพี่รอมแกไม่ทำครับแกว่าจะกลับบ้าน
เอา
ก็ลุงก็เลยจะไว้เป็นที่จอดรถ
อ๋อ
ครับ
พี่ล้อมแกไม่ทำเหรอคะ
ครับ
ทำไมแกไม่ทำล่ะ
ไม่รู้เห็นเขาว่าจะกลับบ้านนี่ครับผมก็ไม่ทราบเห็นเขาพูดว่างั้น
เอา
ครับผมก็เลยลุงก็เลยขอลุงก็เลยให้เป็นที่จอดรถไป
อ๋อ
ครับ แค่ชื่อว่าจะจอดด้านนู้นอะไรเงี้ยครับ ก็แบ่ง จอดรถไป
ก็นึกว่าแกจะทำอ่ะ
ครับ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเขาว่ายังไง
ป้าออนขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ